สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
สวย
อะไรสวยพ่อ
ยิ้มสวยน่ารัก โอ้ยเวลาตะมุตะมิ
เออ โอเค อะไรสวย
<laughs>
<laughs>
ไปไปแจกตั๋วกับประตูไปเถอะ ไปต่อคิวเลยนะคะ
ตามคิวนะจ๊ะตามคิวนะจ๊ะเอาเอาซื้อระบอ ซื้ออีกแล้ว มีอุ้ยหน้าตาคุณคุณ หน้าตาคุณคุณแหม
ห้าแล้วนะคะสำหรับคายอ้อของเรานะคะรอบที่ห้าแล้วค่ะ
<laughs>
ยำยำยำเนี่ยแล้วก็มาแนมหนาแล้วก็หัว
กับผมมาได้เหมือน
มันมีแก้วของมันไหมโอ้ไม่ใช่ เอส เอฟ โอ้ย
หญิงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่ของเมเจอร์สวยกว่า
เอาดอก
เอามาเบิ่งหนังโลกเขา
ของว่าดียี่ไรของว่าดี
ขยะ
ยากตลอดเลย
บอกกันอีกแล้ว เอสเอฟบนเซ็นทรัลนะครับขอนแก่นนะครับนี่ ว้าวจุดที่สามนะครับสุดยอดเลยครับรายงานเลยครับเย้
เอาอะไร
มาเลยจ้า มาเชิญครับอ่า
แม่แม่ผมเรียนกี่รุ่น
ไปลงไป เดี๋ยวภาคสองจะมาตามมาดู
สี่คนจ้า กี่คนลูก กี่คนคะ <laughs> เอาหายพูละเอาเอาหายพูละใบก็ได้เดี๋ยวน้องแล้วให้เสีย อาสิบคน โอเค แปดคน อีกสองคนเอามาค่ะทีนี้ อีกสองคนไปหาเพื่อน เออ เอาแจกให้ทีละใบเลยก็ได้ลูก เออ
ดูหนังคายอ้อกันจ้าดูหนังคายอ้อกันจ้า
วันนี้เราอยู่ที่ เอส เอฟ
อยากเห็นหนังไทยขายได้ร้อยล้านพี่น้องครับ
ซอยอุดหนุนกันด้วยจ้ะ
ปลอดภัยยกบุญยกกุศลให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกคนเลยครับ
เข้าโรงหนังเลยนะครับเข้าโรงหนังเลยนะครับ
นี่เด้
ว่าที่อื่น เอออันที่เบิ้งกันเออ
เอาเป็นข้อดีแท้
พอดีพอดีจ้า เข้าโรงหนังเลยนะคะ เข้าโรงหนังเลยนะคะ อ๋อเกิน เข้าโรงหนังเลยนะจ๊ะ
เข้าโรงหนังเลยนะครับหนังคายอ้อนะครับดูหนังคายอ้อฟรีนะจ๊ะ
กี่ใบกี่ใบครับ
ไทยออฟฟรีจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดูหนังคายอ้อฟรีนะครับดูหนังคายอ้อฟรีนะครับมาเลยครับ
เนี่ยสองคน
ห้าที่ร้านนี้ดิห้าที่ห้าที่
อีกห้าที่จ้าใครอ้ออีกห้าที่จ้า รอบกี่โมงอะ
อันนี้รอบ
ไปถามไหม
รอบบ่ายสาม รอบบ่ายสามยี่สิบใครอ้ออีกห้าที่จ้า
ไปแล้ว
เข้าไปเบิดแล้ว
โอ้ย
<laughs>
ขนาดบัตรหลายๆเนาะ
แม่น บัตรบักหลายหนึ่งอ่ะ
บ่แม่นรอบนี้คนสิเต็มโรงหนังแต่ให้
อาญะ
ปันปันปันเบิ่งหมอลำเนาะอันเนี้ย
อืม มาเบิ่งหมอลำกับอาญะ
อันเนี้ยเบิ่งหมอ
ไปเบิ่งสาวน้อยวงหนึ่งวงสองกับอาญะ
อันเนี้ย
<laughs>
ขยายสังกะสีมาเลยคือจังหมอลำ
ขยายสังกะสีได้บ่จ้า
ขยายทาง
<laughs>
คนหลายเลย มันหล่นเนาะ มีรถไฟ
เอาประกาศไปเลยน่ะ
เอ้า มันไม่ขอไปถ่ายคลิปแล้วบ่ แล้วขอไปแล้ว
บ่แม่นดอก ไปบอกอีก
ใช่คิดอะไร
พี่น้องที่ปิดนะครับวันที่ สิบ เจ็ดสิงหาคมนะครับร้อยสามสิบเก้าบาท
อย่าลืม อย่าลืมนะคะ วันที่สิบเจ็ดนี้มีไลฟ์สด มีไลฟ์สดกลุ่มปิดใช่ไหมคะ โชว์ใหม่เหรอคะพี่เบียร์ เป็นโชว์ใหม่ใช่ไหม
วันที่เท่าไหร่นะ
สิบเจ็ด
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
อันยังคนได้อ่ะ ยังขอบ่ทันหูน้ำมูได้นี่
อ๋อ เอาเขาเขาเขาว่ามีกลุ่มสดไลฟ์ปิดเด้ไอ้กลุ่มปิดเด้กลุ่มปิดไลฟ์สดโอ้ย
อ๋อนั่นแหละหูแต่ว่ากลุ่มปิด แต่บ่ฮู้ว่ามีหยังเออบ่ข่อยบ่
<laughs>
เจ้าสิเป็นนางเอกกันว่ามื้อนั้น
ใครสิเป็นนางเอก
แน่นอนแหม่มเลย
แมนแทนอมแอม
อ๊อฟ
อัพสุรพล ม
เขารับเรื่องเลยนี่
ี
อันนี้ อันนี้
แก้วน้ำมา
อะอะอมตะหวานฉ่ำ
อันนี้ก็สิลำเรื่องคล้ายๆกันล่ะแต่ว่าอันนั้นออมแอม อันนี้ออมแอม
อัพแอป
พระเอกกับออฟไหมล่ะ
เออ
พระเอกนี่ก็แอป
<laughs> อัพกับแอป เขาล่ำเรื่องเขาล่ำเรื่องผาแดงนางไอ
ว่ากันใจ
เขาเขาล่ำเรื่องผาแดงนางไอแมันบออันนี้ผาแดงนางอัวโอ้ยนางอัว
ห่วยพระเอกโอ้พระเอกนั่งว่า
เออ
ห่วยมันมาพอกัน
<laughs> โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับจ้าฝากช่องไอจีสุตนาอินลำเพลิน
เขาก่อมันบ่หล่นมา
Official ด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอายางออกมาเมื่อกี้นี่
ถ้าหาพยากันใช่พี่น้อง
คุณเนพอกันใช่ญี่ปุ่น